เมื่อวันจันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 มีการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 4 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 โดยได้มีการพิจารณาเรื่องต่างๆประกอบด้วย กระทู้ถามเป็นหนังสือจำนวน 8 เรื่อง ได้แก่ 1. เรื่องขอให้พิจารณาเกี่ยวกับโครงการเรียนดี เรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ ของนายสากล ภูลสิริกุล มีนายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ตอบกระทู้ถาม 2. เรื่องมาตรการสนับสนุนตลาดพลังงานสะอาดผ่านโซลาร์รูฟท็อปของนายนรเศรษฐ์ ปรัชญากร มีนายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นผู้ตอบกระทู้ถาม 3. เรื่องการเปลี่ยนแปลงนโยบายการล้างไตสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังของนายประพล ตั้งศรีเกียรติกุล และ 4. เรื่องนโยบายแก้ไขปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีของนายเปรมศักดิ์ พิยุระ มีนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ตอบกระทู้ถาม 5. เรื่องมาตรการการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทที่ดินบริเวณเขากระโดงของนางสาวนันทนา นันทวโรภาส มีนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ตอบกระทู้ถาม 6. เรื่องการเตรียมพร้อมรับมือและการบรรเทาภัยพิบัติของนางสาวรัชนีกร ทองทิพย์ มีนายทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ตอบกระทู้ถาม 7. เรื่องการขอผ่อนปรนเปิดใช้เส้นทางจุดตัดทางข้ามรถไฟจุดบ้านหนองโพ ตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ของนายเสรณี อนินบน มีนายสุรพงษ์ ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นผู้ตอบกระทู้ถาม และ 8 เรื่องความมั่นคงปลอดภัยของคนไทย ของนายปริญญาวงศ์เชิดขวัญ มีนายทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตอบกระทู้ถาม จากนั้นเข้าสู่วาระการพิจารณาเรื่องที่คณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลปกครองได้เสนอรายชื่อบุคคลผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นตุลาการศาลปกครองสูงสุด ได้แก่ ร้อยตำรวจโทหญิงสุทธิมา พิพัฒน์พิบูล รองเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน เพื่อให้วุฒิสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบ โดยที่ประชุมได้มีมติให้ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลดังกล่าว โดยมีจำนวน 15 คน กำหนดระยะเวลาดำเนินงาน 60 วัน นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากร และวิธีพิจารณาคดีภาษีอากร ฉบับที่พ.ศ. ที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว โดยได้ลงมติรับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวไว้พิจารณา ด้วยคะแนนเสียง เห็นด้วย 172 เสียง ไม่เห็นด้วย 1 เสียง งดออกเสียง 1 เสียง โดยตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาจำนวน 21 คน กำหนดแปรญัตติภายใน 7 วัน